สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ JJ Channel วันนี้จะพาทุกท่านไปชิมอาหารทะเลที่ครัวชมวาฬนะครับ ครัวชมวาฬตั้งอยู่ที่ชายทะเลบ่อนอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้นี่เองนะครับ บรรยากาศของครัวชมวาฬนะครับ ก็จะติดชายทะเล นอกเหนือจากอาหารอร่อยแล้วนะครับ ก็จะมีบังกะโลสำหรับผู้ที่ต้องการมาพักผ่อนอาศัยที่นี่ด้วยนะครับ วันนี้เราเดินทางกลับทางภาคใต้นะครับ ถ้าใครไปทางภาคใต้ต้องการแวะชิมอาหารก็ขอแนะนำที่ครัวชมวาฬนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ช่วงที่เรารอสั่งอาหารนะครับ เราก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรมารับประทานกันบ้างนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นครัวก็จะมีอาหารแนะนำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อาหารวันนี้นะครับที่ขาดเลยไม่ได้ก็คือหมึกไข่แดดเดียวนะครับ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ เมนูต่อไปนะครับ แกงส้มปลากระพงนะครับ ที่นี่จะใช้ปลากระพงตัวใหญ่ๆนะครับ เนื้อแน่นอร่อยนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก และรสชาติก็จะไม่เผ็ดจนเกินไปด้วยนะครับ เมื่อมีแกงส้มปลากระพงแล้วนะครับ อีกเมนูเมนูหนึ่งที่เราสั่งก็คือข้าวผัดปูนั่นเองนะครับ ทานกับแกงส้มเข้ากันดีมากนะครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับก็คือใบเหลียงผัดไข่นะครับ ผัดมาแห้งๆ รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะครับ ทานกับข้าวสวยเข้ากันดีมากเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ